Riding with a head full of buckets of red, and what I said still stuck in my head, but misled. Thinking the things I do would make you never wanna come back. Running on thumbtacks, you can never run from that. Being trapped in this with you, something that I never wanted to do. But through it all, you got to see that where I want to be is over the pen again, letting it out of me in the center of the day in a dream. Seeing all my thoughts getting lost in between. Realize I want not the way that it seems, and the killing of the killer with a head full of screams.
I wanna live in another place where no one can say that I live for them.
Still I see it's not meant to be for me.
I wanna be in the energy, not with the enemy, and pray for my end.
โอเคโอเคโอเคกลับมาแล้วกลับมาแล้วครับ
ผมครับผม
กลับมากับ part 2นะฮะ
กดเลยนะครับผมกดเลยครับ
โอเคเดี๋ยวขอเลือกสายใหม่ได้ปะเกมคอมมานโด
คนอื่นหายไปไหนหมดล่ะครับ
คอมมานโดก็ได้วะ
อ๋อก็ช่างแม่งกันเล่นแค่นี้ไอ้ควาย
แล้วมึงไปด่าเขาทำไม
โอเคเราเริ่มเลยมา
โอเคโอเค
โอเค
จ้วงแม่ง
นางแสบตาจริง
โอเคด่านนี้แสบตาเนาะ
แบบนี้
ด่านแม่งหมดดิโอเลย
เก็บอะไรได้ไหมอ๋อ9 มม กระสุน9 มม
ไอ้นี่รับกี่คนเนี่ยห้องนี้รับกี่คน
ไม่รู้ดิ
ว่าแต่รู้ตอนนี้เล่นกัน4 คนพอแล้ว
ลุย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 
โอ้โหมาถึง
บูเมอร์อ้วนเราอยากทำอะไรกับเต้
ใครแม่งเรียบเลยวะเก็บเรียบเลย
ยอมแม่งเหอะไอบอลเที่ยว
ใครไปวางไฟบอมตรงนู้นอุ้ยอุ้ย พอใครโหดอะเอาเลยเอาเลย เอาเลยปั่น
เขาเป็น
Berserker ข้อดีตังค์เยอะ
คุยกับคนอื่น Caps Lock ด้วยนะครับ
แต่มันงก แต่มันงก มันรวยนะแต่มันงก ไม่แจกตังค์
อ๋อซอมบี้แขนขาดแล้วมึงเดินยังไงอะ ก่อฟาดแม่งกากกว่าซอมบี้อีก2 นัดตาย
มีคนตายเพราะกอฟาดด้วย
อ๋อคืออนาถไง
ไม่ตอนนั้นโดนกอฟาดลุมตบ
เออ
อ๋อใครวะจำไม่ได้แหละแบบเมื่อกี้ที่มันตายคนสุดท้ายอ่ะ
เขาฟาดลุมตบไอ้เหี้ย เอาไปแล้วเลี้ยวโลดนี้จ้วงแม่งจ้วง
ไม่ได้ขวาไอ้ได้เรื่อยแล้ว ตัว ก็คือทะเลาะเอาไว้กระซัวมึง
ที่นี่คอมมานโดพ่อตายอะ ขวางกูจังเว้ย
ไอสัตว์แล้ว ได้เรื่องจากไหนเนี่ยได้เรื่องจากตัวอะไรอ่ะเต้
เลื่อนอะไร
เลื่อย
อ๋อเลื่อย เลื่อยเลื่อยมันมีมาตั้งแต่ต้นแล้ว
มันมีของ Berserker มันตั้งแต่ต้นละนู่นไงอยู่นู่นรีบตา
รีบๆฝากจัดการด้วยเดี๋ยวกูอยู่ไอ้นี่เอง
จะจุดซื้อของกันเถอะ
ฝากจัดการของผมไปรอตรงจุดซื้อของ รอ trader จงเจเล่นอยู่
มันยังเหลืออีก เนี่ยตัวสุดท้ายไม่รู้อยู่ไหน
ไอ้คราวนี้มาสดวะ
ตัวสุดท้าย
ยืนสดเลย
ตัวสุดท้ายอยู่ไหนเนี่ย
ยืนยาลาไนก้าอยู่ยืนในก้าเตะเจอยู่ เออไอ้เหี้ยอยู่ข้างหลังกูเลย
มันจะ
มาตอนไหนวะ
ด้วยอ่ะ
trader มันปกติ
มันอยากยาลาไนก้าด้วย
มันอยากซื้อของก็ปล่อยเข้าไป เนี่ย
ก็ซอมบี้
ขอ
อยากยาลาไนก้าด้วย
ขอตังค์200
เขาเห็นว่ายาลาไนก้า อยากลอง
ขอตังค์200ดิ
ต้องใช้อะไรดี
ให้
ขอตังค์200
อ่ะไม่ให้
ขอตังค์200
แล้ว400แล้วเฮ้ยแบ่งตังค์มามั้ง
มันนี่
thank you
ซื้อปืนอะไรดี
มันนี่มันจวงจงจ้วง
โอเคเราซื้อ MC ก่อนอย่างแรกนะ
อ่ะ
มานี่มานี่มานี่
เต้รู้ไหมเรามีเหมือนเต้เลยนะ
ขอตังค์หน่อย
กูไม่มีแล้วว่ะกูไม่ใช้แล้วว่ะ
ขอตังค์หน่อย
กูใช้นี่แทน
เต้ขอตังค์หน่อยเต้ขอตังค์หน่อย
คนเพิ่มมาเยอะ
แล้วสัตว์
เต้ขอตังค์หน่อยเต้ขอตังค์หน่อย
เดี๋ยวก็หลุดเองไม่
เอาแล้วห้องมันจำกัดกี่ตัวเนี่ย
จำกัด6คนแต่ไม่เข้าเยอะหรอก
ล่อหากระสุน
เข้ามาเกิน6คนแล้วนะ
เอ้ยมัน6คนเหรอวะ
ทำไมไม่จำกัด6คนอ่ะ
ก็จำกัด6คนไง
แล้วไอ้พวกนี้ใครเนี่ยจำกัด6คน
จะรู้ไหม
มันต้องเป็น dedicate server หรือเปล่าถึงจะทำได้อะ
ต้องเป็นมาเลยได้ดีเค
ลุยลุยลุย
ดีเคดีเค
ของกิน
ย่อเราในก็เอือหัวแตก แตกนะ
เป็น berserker เหมือนเต้ดีกว่า
เราเป็นคอมมานโดทำไมเราอยู่ไกลวะเราไม่ใช่ sharpshooter
มันไม่ออกมาเลยอ่ะ ไม่ออกมาเลยอ่ะ
เรียบร้อย หัวขาด หัวขาดกันทั่วหน้า
สเกอร์แม่งดีเฮียเริ่มมาไม่เกิด ไม่มีเกาะให้ แม่งดี จัดการให้จัดการให้ จึ๊ก จึ๊ก
หายตัวมาจากไหน
เป็นที่หนึ่งแล้วตอนนี้
หายตัวมาจากไหน ก็วิ่งมาตายอยู่ดี
อยู่
นี่ไง หลับ
เจ๊ล่องหน ล่องหนไม่เนียนหรอกครับ
นั่นไงขอกระสุนหน่อยขอบคุณ
ใครให้วะใครให้กระสุน
โอเคผมละ
มันไรเดอร์ดีเคคาร์มันไรเดอร์ดีเค
หมดคุณหมดคุณหมด
กระสุนหมดก็ไม่ต้องใช้ครับ
ใช้มีดเอาฮะจ้วงเลย
เนี่ยใช้ไอ้เนี่ยบิ๊ก
ลูกกิ้งนะฮะ
ทำไมต้อง slow วะอ๋อ
แล้วมันก็จะจ้วงทีเดียวตาย
โอ้ย
แล้ว
กองฟ้า โดนกองฟ้ากัด
พี่เลย
โดนกองฟ้ากัดโดนกองฟ้ากัดฮิวหน่อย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 ดิฮิวหน่อย
ฮิวเองไม่เป็นหรอฮะ
Boomer อยู่นู้นน่ะ
ฮิวให้คนอื่นเสียน้อยกว่าครับ
เราฮิวให้นะนาย ชื่ออะไรเนี่ยฮิวให้ละ ใช้เลือดสู้กับกอฟ้าไม่ดีเท่าไหร่
ไหนหนึ่งตัวอยู่ไหนวะ
เนี่ยอยู่เนี่ย เรียบร้อย
ตามหลังเรามายังไม่รู้ตัว
ได้ตังค์เพียบเลยได้ที่หนึ่งได้ที่สอง แล้วได้ที่หนึ่ง
ใครได้ที่หนึ่ง
โดนกอฟ้ากัด ได้ที่สอง
โอ้โห
ใช้กระสุนน้อยมาก
ใช้ปืนอะไรดีฮะ ไม่ต้องใช้ปืนแล้วขอใช้ขวานบ้างเลยว่ะเราขอบู
อุ้ยขวานชาวล็อกเนี่ย
เปลี่ยนดิ
ขอตั้งครับขอตั้งครับ
ไหน
ครับ
อยู่ไหน
ใครขอ
ใคร
ใครขอ
ผมมา
เนี่ย
ผมและคนไหนอะ
นู่น
ไอ้เหรอ
ไอ้บิ๊ก
เรดิโอเรดิโอเหรอ
ครับผมครับผม
หรือว่าบิ๊ก
ขอตั้งนะครับ
บิ๊กเหรอบิ๊กเหรอ ใช่ไหม
ครับผมครับผม
บิ๊ก
เดี๋ยวพี่มึงก็ให้ตังค์เขาไปดิ เร็วๆดิ
เอาไปเลยเอาไปเลยน้องเอาไปเลย
แจก
ใครวะใครน้อง
แจก มึงกับน้องเขาไอ้ควาย
จริงเหรอเออดีละเย่
โอ้เล่นอย่างนี้เลย
ดีเคดีเคดีเค
ไม่รู้ตัวว่าเป็นน้องเขานั่นแหละ
ออกมาเร็ว อ้าว
ครับแล้วอย่าขอยืนรออยู่ข้างบน
ยืนตรงนี้ดีกว่าสบายดี
กอฟาดไม่เหมาะสำหรับ ไซเลน
แน่เฮาโล
มา
ไซเลนไซเลน
ไม่กลัวหรอกไอ้พวกไซเลนน่ะ
เออ
ระวังข้างหลังระวังข้างหลังเดอะเรดิโอแมน เดอะเรดิโอแมนระวังข้างหลัง
ไม่มีใครอยู่นี้
เตะมึงโหดไปป่ะเตะ
ออกมา
มึงเป็น support แต่มึงใช้เลื่อยเนี่ย
เออดิ
ผมเป็นคอมมานโดผมยังใช้ขวานเลย
ใช้เลื่อยอย่างนี้แหละที่เขาเรียกว่าเทพ
ครับ คอมมานโดใช้ลูกซองฮะ
คอมมานโดใช้ลูกซอง support ใช้เลื่อยเอาไงอะ โคตรเข้า
มากอฟ้า
ชอบ ซองเลย แต่เป็นคอมมาน
เรดิโอเก่งเว้ย เอาแย่ง
สปีดี้ คุณไซเล่น หลับ
เอากูตามคิวใกล้จะทันแล้วนะนาย ซึบกูที่สองละ
กูยิงไฟมา
อ้าวใครฆ่า
ไหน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 
นู่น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 
ไหนไหน
ตัวยิงไฟมาแล้วจะยิงทำไมอ่ะ
โอ้โหมังหลังเต็มเลย
โดนเข้าแล้วโดนเข้าแล้วปืนไฟ
ไซเล่น
ไหนยิงไฟอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้อยู่กับไอ้
ไฟ
บิ๊กอะไรนะ
ตัวยิงไฟเดินไปเอามีดฉอกหัวเลยฮะทีเดียวก็ตาย
ไม่ใช่ Berserker
ไซเล่นมาแกไซเล่นมาแก อุ้ย
อ้าวเปล่ากอฟ้าแต่บอกว่าอะไรนะ
นี่พี่ไฟเจอแล้ว อย่าสโลว์
พี่ไฟเขาบวชนางไฟ
อุ้ย
โอเค ทีเดียว
โคตรเทพเลยวิ่งไปตัดคอเฉยอะ
พี่ไฟหัวกระเด็นเลย
เอ้า
อาทิตย์ทีเดียว
เอามีดไปตบหัวมันทำไม
ตุ้ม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 คาเต้อะ
ทีเดียว
สงสัยเราต้องเปลี่ยนมาเล่นมั่งละ
ไม่คนยืนจนอยู่
เราเล่น Berserker มั่งดีกว่า
มีอยู่100 เดียวอ่ะเดี๋ยวค่อยให้ เหลือตัวหนึ่งใครก็ได้ค่าดิค่า trader ไม่
ผมเป็น Berserker มั่งละ ขอตั้งหน่อยขอตั้งหน่อยขอตั้งหน่อย
ตั้งเหมือนเดิมฮะขอตั้งเหมือนเดิม
มี500มี500
ขอตั้งหน่อย
อาคิวมาเอาตังค์
มา
คิวอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ไปหา trader อยู่
อยู่ไหนอะ
วิ่งกำลังวิ่งอยู่ กำลังวิ่งอยู่
อ่ะ
เออแป๊บนึง เอาตังมาเอาตังมา อุ้ย
หมดตัว300
ครับผม
มาเน่มาเน่มาเน่
เนี่ยมาเอาเลยเนี่ยอยู่เนี่ย
เอ้า
อ้าว
ขโมย
ใครขโมยตังกู
คิวไอ้คิวขโมยตัง
ครับ
อะไรมันให้
โอ้ยพิงเยอะ
เอ้ยเคมอ
เหลือฮะเหลือฮะ
แมวฮะแมว
เอามาก็ได้เอาไปใช้ข้างหลัง
เอาไว้เลยฮะ
ข้างหลังอ่ะข้างหลัง โอ้ตังปลอมนี่หว่า
ไม่ได้สักบาท
หมดตูตัง
ได้200
ไม่ได้สักบาท
โอเค แค่นี้ก็กาตานะก็บูแหลกละ
ไม่ใช่
คนอื่นมาขายถูกใจอุลา
เฮ้ยระเบิดเก็บไม่ได้ no
อะไรเนี่ยเดินเล่นไอ้ชิงเอมเนี่ยใครวะ
เอาแย่งอีก
ใครเล่นอีก
ปัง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 
ไปเล่นผมมาตายฮะ เกลียดผีร้องหนว่ะ แม่งขวดแล้วแม่ง
อีอ้วนไอ้อ้วนตายแล้ว
คือ โผล่มาอีกโผล่มาอีก ไม่โผล่เลย
อ้วนตายแล้วเหม็นมาก โคตรเหม็นอ้วนเลย
ไซเลน แม่งร้องไห้ตรงหน้ากูเลย
ร้องไห้หาพ่อได้เลยแล้วเธอตะโกนหาพ่อ
ร้องไห้หาพ่อยังเห็นเธอตะโกนหาพ่อ
กระโดดแล้วก็เฉาะหัวแม่งเลย
เจ็บช้ำจนน้ำตา
รอให้พ่อมากินน้ำเสีย
น้ำตาเอามันอยู่ข้างหลังกูตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
บิ๊กอะไร
ไฟมาไฟมาไฟมา ไฟมาฐานหนึ่ง
พี่บวชหน้าไฟเข้ามาแล้วพี่บวชหน้าไฟ โอ้ยไม่ชอบสไปเดอร์ มัน
โนไซเลน
ใช้ได้ผ่าได้
ทำไม
ไฟมาไฟมา
แต่แก้วหู
หลับ
ร้องทำไม
ร้องทำไมร้อง
ไซเลนหูฟัง
พี่เลื่อยเลื่อยอุ้ยอุ้ยพี่เลื่อยอุ้ยเหี้ยพ่อมึงตายโผล่มาในตอนนี้วะ อุ้ย กูเกลียดมึง
หิวหน่อย
พี่เลื่อย
บิ๊กควยหิว
นายนายพี่เลื่อย อุ้ย แม่งตัวสูงเกินพี่เลื่อยฟันหัวไม่โดน
คิวคิวฮิวหน่อยคิวฮิวหน่อย
แป๊บนึง
เดี๋ยวตัวนึงเดี๋ยวตัวนึง เก็บหมดละ
คิวฮิวหน่อย คิวฮิวหน่อย
โหเล่น Berserker แล้วได้ตังค์เยอะว่ะเฮ้ย
เฮ้ยได้เยอะได้เยอะ
900
ตอนนี้ก็มี 1,800 แล้วน่ะ
ซื้อเกาะ
คิวคิวฮิวหน่อยคิว
แป๊บนึงแป๊บนึง เอาหลุด
Berserker ไง
โอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงเมื่อกี้กดผิด
ขอตังค์หน่อยสิ
ซื้อแมงน้ำสิเว้ย
ขอตังค์หน่อยหน่อยน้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 อย
ไม่ซื้อวะ
ขอตังค์500
มี500พอดีเลย
ตังค์หน่อย
ขอหน่อย
มา
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
วิ่งมารับเลยอ่ะ
หมดแล้ว
ขอตังค์หน่อย
มันวิ่งมารับหมดแล้วอ่ะ
อีก200หาเองก็ได้นะ
เด็กใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เดี๋ยวศูนย์แล้วเนี่ยโดนแย่งหมดแล้ว
เอาตังมา ขอ20 บาทเอ้ยนี่ใครเนี่ย
ผมเปิดมาสโลเลยนะ
ไอคนใหม่เนี่ย ที่ใส่เสื้อ เขียวๆเหลืองๆเนี่ยเหมือนคนเป็นอะไรเนี่ยสักอย่าง
รู้ไหม นั่นพี่ตุ้ม ตุ้มสวัสดีพี่ตุ้ม
ใช้เล่นใช้เล่น
คิวไม่ต้องกลัวคิว
เอาฮิวมาให้หน่อย
โน่
ฮิวทำไมจอแม่งเลย
ตุ้มฟันหัวไม่ขาดเลย
อุ้ย
พี่ตุ้ม พี่ตุ้มมือ
จ่อเลยคิว
ตีแล้ว ตีแล้วตีแล้ว
แป๊บนึง
พี่ตุ้มพี่ตุ้ม
เอาเลยเหรอ
พี่ตุ้ม
จ่อเลยคิว ปัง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 
มันต้องตามเดียวเลย
โอ้เข้ามาคอขาดออกมาคอขาดออกมาคอขาด เฮ้ยมันรอดไปได้
พี่เรื่อยพี่เรื่อยพี่เรื่อย
อย่าออกไอ้อย่าออกนอกเขตสิซอมบี้ไม่ดีนะ
พี่ตุ้มจะตายแล้ว
สู้ ซอมบี้ซอมบี้กะหลัว
พี่เรื่อยมาพี่เรื่อยมาพี่เรื่อยมา
พี่ตุ้ม พี่ตุ้ม
ซอมบี้กะหลัวตายละ
อืมอืม
โอ้กูจะตายแล้วพี่ตุ้ม
อีอ้วน
<laughs> ใช้กาตานะเร็วกว่าเยอะเลย
ใช่แต่ ตอนนี้แรที่สี่
โหใครไม่เสร็จเลย
ปัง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 
อืม
นี่คิวดูไอ้คนข้างหลังเนี่ยไอ้เสื้อเหลืองนี่ใครเนี่ยอยู่พันธมิตรเหรอ
พี่เรื่อยมาพี่เรื่อยมา พี่เรื่อยพี่เรื่อย
น่าจะ
เอามีดจ้วงหัวตายแล้ว
เอาเลื่อยมาเราก็เลื่อยเรา
ไซเลนไซเลนมาไซเลนมา
เป็นน้องเลื่อยนี่หว่า เอ้ยน้องเลื่อยอยู่นี่นี่น้องเลื่อย
เล่นไม่มาแต่เล่นมา
ตามช่วยด้วยมันตาม รู้ไหมมันตามใครมันตามเรานะ
อ่ะฝากใคร
เอ้าเฮ้ยทำไมกูโดนกอฟัดฆ่าตายวะ
ฝาก
เลื่อยเลื่อยตามเลื่อยตาม เลื่อยตามช่วยด้วยเลื่อยตาม ช่วยด้วยเลื่อยตาม
นี่กูกากขนาดนั้นเลยเหรอ
เย่
กูกากขนาดโดนกอฟัดฆ่า
อืมฮึ
เพิ่งรู้ว่ากาก ฮะ
คงอ่ะ
โอ้ไซเลนร้องละ
ไม่รู้แล้ว
อืม ไม่ต้องร้อง
โอ้ได้คาตาน่าของใครวะ
แย่งดาบแย่งดาบ
ของกูนี่แหละ
ชุบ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 
เดี๋ยวยังไม่เอาตังค์ไปซื้อปืนอย่างอื่น
อืม
เงินต้องสูญเสียไปกับการซื้อปืน
อืม อุ้ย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 ไฟมา
พี่ไฟ ไปฆ่าโบโน่เลยไป
เออไม
เอาโดน่ โดนไซเลนตบ
ไอ ฝาก
โดนแต่เล่นฆ่าตานี่
วิ
ถือว่ากาก
ควรฝากเก็บของเลย
จริงๆนะ
เดี๋ยวจะไปเก็บกาตานะให้
เดี๋ยวโน่โหด ใช่เฮ้ยหลัง คิวหลั
แป๊บนึง
งมีพี่อยู่
ดูแล้ว
ไซเลนนี่ถือว่า
หลับแล้วหลับแล้ว
ตายเทพกว่าตายกว่ากองฟ้า
มีจ้วงคอมีจ้วงคอ
ครับ
มีจ้วงคอคือบอกแล้วเอามีจ้วงคอดิ ตาย
ไอคิวนั่นตัวอะไรอะคิว
ชัว คิวต้องเอามีจ้วงคอ
อู้ ก่อนที่จะจ้วงคอเนี่ยมันจ้วงรอคอเราแล้วเนี่ย
หลัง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 ด่วนเลยดูหลังเลยไอ้ชุดเหลือง
เดี๋ยว ว่า
หลัง
จบแน่เลย
หลัง
ไอเหลืองไอเหลืองข้างหลังไอเหลือง
ไอ้เหลือง
โดนแล้วนาน
ไอเหลือง
เหลืองโดน
โดนแล้ว
ไอเหลือง
จบแล้วเหลือคนเดียวแล้วจบแล้ว
ระวังระวัง
จบแล้ว
นี่โอ้โอ้
หาเหลืองอ่ะ
ไอเหลือง
เฮ้ยเฮ้ยเขาหดเขาหดเขาหด
แล้วเราจะใช้ปืนสั้นทำไมล่ะพกลูกซองออกมาเลย
คนลูกซองมาใช้เลยเร็ว
มันไม่มีลูกซองมันเป็น sniper ซุปปาระเบิดโดนไขมั่งอ่ะ
คอนโบ ไหวไหมเนี่ยไหวไหมอุ้ย
ซุปปาระเบิดโดนไขมั่งอ่ะ
มันโคตรเก่งแม่งหลบได้
เปิด เปิดมาไว้เอ้ย
โดด
โดนถ่ายแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหว
ทีเดียวกอง
โดนถ่ายแล้วโดน
ผมโดน
มันตีมาแล้ว
ถ่ายแล้วโดนถ่ายแล้ว
ตายแล้วน่ะ
โดนถ่ายแล้ว
แค่นี้ตายเดี๋ยวเล่นใหม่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 
เจอกองฟิต
โดนลุมโดนลุมกิน
มาเดี๋ยวคีย์ห้องใหม่เดี๋ยวคีย์ห้องใหม่
โอเคงั้นก็จบอีก
โดนลุมรับประทาน
ขี่ห้องใหม่เข้ามาห้องเดิมห้องเดิม
แค่นี้ ไม่ไหวแล้ว